หน้าสองร้อยเก้าสิบสามตั้งแต่อิมัมปณวัตตกถังสุตวาวินยธระอุปาลิเถรัสสะระโหคตัสสะเป็นต้นไปก็แลเพราะได้ฟังวัตตกถานี้พระอุบาลีเถระผู้ทรงวินัยผู้อยู่หน้าที่เร้นจึงได้เกิดการรำพึงอย่างนี้ว่าวัดสำหรับภิกษุผู้อยู่ปริวาสพระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติไว้มากในวัดนี้รติเฉดย่อมมีด้วยเหตุเท่าไรหนอท่านจึงเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคทูลถามเนื้อความนั่นแม้พระผู้มีพระภาคก็ได้ทรงพยากรณ์แก่ท่านเพราะเหตุนั้นพระธรรมสังคาหากาจารย์จึงกล่าวว่าอัฏฐโขอายสมาอุปาลิละรติเฉทาดังนี้ในสามอย่างนั้นที่ชื่อว่าการอยู่ร่วมได้แก่การอยู่ร่วมกันที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้โดยในมีคำเป็นต้นว่าในที่มุงอันเดียวกันกับภิกษุผู้ปกตัตที่ชื่อว่าอยู่ปราดได้แก่การอยู่ของภิกษุรูปเดียวเท่านั้นที่ชื่อว่าไม่บอกได้แก่ไม่บอกภิกษุอาคันตุกะเป็นต้นรติเฉดย่อมมีด้วยเหตุอันหนึ่งหนึ่งในเหตุสามอย่างนี้ข้อว่านสกโกนติมีความว่าเมื่อไม่สามารถไปบอกแก่ภิกษุทั้งปวงในที่นั้นๆเพราะข้อที่สงฆ์เป็นหมู่ใหญ่ชื่อว่าไม่สามารถจะให้ปริวาสหมดจดได้ในสองบทนี้คือปริวาสังนิขิปามิหนึ่งวัตตังนิขิปามิหนึ่งปริวาสเป็นอันเก็บแม้ด้วยบทอันหนึ่งหนึ่งเป็นอันเก็บเรียบร้อยแท้ด้วยทั้งสองบทแม้ในการสมาทานก็มีในเหมือนกันภิกษุผู้สมาทานวัดอยู่ปริวาสเสร็จอย่างนั้นแล้วเมื่อจะถือมานัตไม่มีกิจที่จะต้องสมาทานวัดอีกจึงอยู่ภิกษุนั่นคงเป็นผู้สมาทานวัดอยู่นั่นเองเพราะเหตุนั้นสงฆ์พึงให้มานัตหกราตรีแก่เธอพอเธอประพฤติมานัตแล้วพึงอัพภานเธอเป็นผู้ไม่มีอาบัติตั้งอยู่ในส่วนแห่งผู้บริสุทธิ์อย่างนั้นแล้วจักบำเพ็ญไตรสิกขากระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ด้วยประการฉนี้ปริวาสกถาจบข้อว่าโมลายปฏิกัสนารหาภิกขุสาธิยันติปกตัตตานังมีความว่าเว้นภิกษุผู้ควรแก่มูลายปฏิกัสนาผู้อ่อนกว่าเสียได้แก่ภิกษุทั้งหลายที่เหลือโดยที่สุดแม้ภิกษุผู้อยู่ปริวาสเป็นต้น